Good afternoon, everybody. How are you today? I'm not well. I'm sick. ครูว่าไงเด็กทราบไหมไงคะไม่ค่อยสบายนะคะ ก็ยังไม่สบายอยู่นะคะ แต่ก็ยังสามารถมาสอนได้ Everyone sit down, please. นะคะ ไม่เป็นไรเด็กๆห้ามเสียงดังคุณครูแค่ตอนนี้ก็แค่ไม่ค่อยมีเสียงเท่านั้นนะคะ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆนะคะ What class? One, two or three? One, two or three? Three. No? One, two or three? One. Okay. Okay. How many students are there in your class? How many students? มีนักเรียนเท่าไหร่ครับวันนี้ Today. เท่าไหร่คะ Answer in English. Answer in English. No answer in Thai. Group two. Group two answer. เท่าไหร่คะ 31. โอเค 31. โอเค Now count the students. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And up. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. เอาค่ะ Next. 9, 10, 11, 12, 13. อะไร 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 15, 13, next 15, 14, Next. No, 15. 18 answers again. Four, no. No. 15. 16. 17. What does it mean 17? 17 กลุ่ม 2 นับได้ 17 คน Send the mic to group 1. เดี๋ยวนะคะ รอแป๊บหนึ่งอ่ะ
One,
1
two,
2
three,
3
four,
4
five,
5
six,
6
seven,
7
eight,
8
nine,
9
10,
10
11,
11
12,
12
13,
13 13 ส่งมาให้เพื่อนค่ะ Next.
15, 14,
14. Next.
17,
15 นะคะ Group 1 15 students. What does it mean 15?
16.
15. 15 plus 17. 5 plus 7 12. 1 plus 1 2. 2 plus 1 3. How many students are there in your class? 32. 32. Group 1, group 2 answer 31. Correct or incorrect? Incorrect นะคะ ไม่ถูกทั้งสองกลุ่มนะคะ โอเค โอเค Zero zero. Group 2 zero. เหมือนกันนะคะ similar. โอเค วันนี้เราพบกัน morning or afternoon? See you morning or afternoon? ว่าไงคะ Afternoon ดูสไลด์ค่ะ Good afternoon everybody นะคะสวัสดียามบ่ายนะคะทุกๆคนเลยทั้งนักเรียนต้นทางและปลายทางนะคะปลายทางที่อยู่ต่างจังหวัด นะคะแล้วก็ปลายทางของเรียนวังไกลกังวลนะคะเด็กๆก็เรียนกับเทปไปหลายวันแล้วใช่ไหมคะวันนี้คุณครูก็จะพยายามมาสอนนะคะให้เด็กๆตั้งใจเรียนด้วยนะคะแล้วก็อย่าเสียงดังนะคะเดี๋ยวจะไม่มีเสียงแบบคุณครูดีไหมไม่ดีเลยนะคะโอเค Everybody exercise everybody stand up please ทุกคนยืนขึ้นเลยค่ะ
เพลง Down and Up
Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. Down and up and walk, walk, walk. We walk to the left and we walk to the right. We turn one around and we walk, walk, walk.
อ้าวเก่งมากเลยนะคะ Everybody sit on your chair นะคะ ทุกคนนั่งที่ของตัวเองเลยนะคะBe quiet please โปรดเงียบ and listen carefully แล้วก็ตั้งใจฟังนะคะเอาไปดูสไลด์เลยนะคะ วันนี้เราพบกันในตอนบ่ายนะคะแล้วคุณครูก็บอกว่าสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีครับอันนี้เป็นสวัสดีภาษาไทยนะคะคุณครูเขียนทับศัพท์ให้เด็กๆก็ดูด้วยนะคะอ้าว glad to meet you นักเรียนดูเลย การทักทายกัน การทักทายนะคะ อีกคนหนึ่งบอกว่า glad to meet you อีกคนหนึ่งจะพูดว่าอย่างไร ว่าไงคะ Glad to meet you ก็หมายถึงว่าดีใจที่พบคุณนะอีกคนหนึ่งก็ตอบว่า glad to meet you too นะคะดีใจที่พบคุณเช่นเดียวกัน นะคะ ตอนนี้ เด็กๆต้องฝึกพูดภาษาอังกฤษฝึกฟังนะคะโรงเรียนของเราในวันจันทร์ every Monday นะคะทุกวันจันทร์ นะคะ everybody speak English นะทุกคนจะพูดภาษาอังกฤษกันในวันจันทร์เพราะฉะนั้นการสนทนาทักทายนักเรียนก็จะต้องฝึกเอาไว้ว่าถ้าเขาทักเราแล้วเราจะตอบว่าอย่างไรนะคะหลังจากนี้ไปคุณครูก็จะนำบทสนทนาเนี่ยมาให้นะคะให้นักเรียนนั้นฝึกนะคะเพื่อจะได้สามารถ สื่อสารกันได้นะคะซึ่งเป็นประโยคที่ไม่ยากนะคะอันนี้เขาบอกว่า glad to meet you นะคะอีกคนก็จะตอบว่า glad to meet you too ก็คือดีใจที่พบคุณ นะคะ glad to meet you too ดีใจที่พบคุณเช่นเดียวกันนะคะคุณครูดีใจที่พบนักเรียนนักเรียนดีใจที่พบคุณครูอีก ดีใจไหม นะคะแต่ว่ายังไม่ค่อยมีเสียงเพราะฉะนั้นเด็กๆก็อย่าเสียงดังนะคะคุณครูก็จะพยายามสอนให้ ณัฐพรไม่รู้ห้องนี้หรือเปล่าณัฐพรมีไหม ไม่ใช่เนาะ ห้องสองไม่เป็นไร กับ สุชาติ น้องสุชาติอยู่ห้องนี้แน่นอนใช่ไหมคะไม่เป็นไรทักทายกันน้องณัฐพรบอกว่า glad to meet you น้องสุชาติบอกว่า glad to meet you too นะคะประโยคเหล่านี้นะคะเดี๋ยวครูจะให้จด ลงในสมุดแต่วันนี้ยังก่อนนะคะเพราะว่าเท่าที่ครูดูเนี่ยเด็กๆเรียนกับคุณครู หลายๆท่านมาแล้วก็ จดบทสนทนาไว้ค่อนข้างมากนะคะแต่ว่าคุณครูก็จะมาเริ่มให้ใหม่นะคะเพื่อฝึกให้เรียนสามารถฟังแล้วก็ตอบได้นะคะ ต่อไปค่ะ What day is today? What day is today? Today is ประโยคนี้คุณครูถามว่าอย่างไร ประโยคนี้ถามว่าอย่างไรคะ นะคะเด็กๆจะต้องอ่านได้ แล้วก็รู้ความหมายแล้วก็ตอบได้เพราะว่ามันเป็นประโยคพื้นฐานง่ายๆถ้าเขาถามเราเราจะได้ตอบได้นะคะ What day is today วันนี้เป็นวันอะไรเด็กตอบพร้อมกันสิคะ
Today is Thursday.
Today is Thursday นะคะหรือจะตอบว่า it is Thursday หรือจะตอบว่า it's Thursday ได้ทั้งนั้น it ตัวนี้แทนคำว่า It ตัวนี้แทนคำว่า today คือวันนี้นั่นเอง It is Thursday มันคือวันพฤหัสบดี หรือจะตอบว่า today is Thursday หรือจะตอบว่า it's Thursday ได้ทั้งสองแบบ ได้ทั้งสามแบบ วันนี้คือวันพฤหัสบดีถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะคุณครูถามต่อ Today is Thursday วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี What day was yesterday? เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร ตอบว่า yesterday ถ้าจะตอบเต็มๆก็จะเป็น yesterday was Wednesday หรือ it was Wednesday นะคะ ก็คือเราใช้ was เนื่องจากว่าเป็น past เป็นอดีตที่ผ่านมาแล้วนะคะ it ตัวนี้แทนคำว่า it ตัวนี้แทนคำว่า it ตัวนี้แทนคำว่าอะไรคะ it ตัวนี้ ใช่แทนคำว่า yesterday นะคะ มันเป็นวันพุธนะคะ เราใช้ was เราไม่ใช้ is นะคะ เพราะว่าในรูปของ past คือผ่านมาแล้วนะคะ ถ้า is นั้นเป็นปัจจุบันนะคะเอาต่อไป Today is Thursday วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี What day was yesterday? เมื่อวานนี้เป็นวันอะไร เด็กตอบพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ It was
Was Wednesday.
เมื่อวานนี้เป็นวันพุธนะคะ เป็นวันพุธนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เขียนนะคะ แต่ยังไม่ต้องเขียนตอนนี้ ต่อไปค่ะ คุณครูถามในประโยคเดิม คุณครูบอกให้ฟังเป็น Today is Thursday. Today is Thursday บอกคุณครูซิว่า today is Thursday เป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคคำถาม
It was Friday. คำถาม
คำถามหรือบอกเล่า เพราะว่ามีจุด full stop หรือมี period ไม่ได้มีเครื่องหมาย question mark ประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า บอกให้รู้ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ What day will be tomorrow?
พรุ่งนี้คือวันอะไร
Tomorrow ออกเสียงพร้อมกัน tomorrow
Tomorrow.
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 Tomorrow คือวันอะไรคะ พรุ่งนี้นะคะ มาถึงหรือยัง ยังนะคะ เป็น future เป็นอนาคตยังมาไม่ถึงนะคะ เราก็ใช้ will be นะคะ What day will be tomorrow พรุ่งนี้เป็นวันอะไร ตอบพร้อมกันสิคะ
Friday. Friday.
ไม่ใช้ was แล้วเป็น it will be นะคะ It will be มันยังมาไม่ถึง it ตัวนี้ it ตัวนี้แทนคำว่า พรุ่งนี้ภาษาอังกฤษว่าอย่างไร Tomorrow, tomorrow, it will be tomorrow. It ตัวนี้ก็คือ เอ้ย no, no, sorry ไม่ใช่ it will be tomorrow, it will be Friday นะคะit ตัวนี้แทน tomorrow เพราะคุณครูถามว่า what day will be tomorrow พรุ่งนี้เป็นวันอะไร มันยังมาไม่ถึง It will be Friday พรุ่งนี้มันจะเป็นวันอะไรคะ Friday วันศุกร์เก่งมาก เอาต่อเลยค่ะ What is this month? What is this month? January นะคะ January. What is this month? What is this month? คุณครูถามว่าอย่างไรประโยคนี้ This month, this month นะคะ this month นะคะ this month T H I S T H I S คุณครูบอกแล้วว่า this ตัวนี้แปลว่านี้นะคะ M O N T H นะคะ this month, month, month T S ออกเสียง the T H this month เดือนนี้คือเดือนอะไรตอบพร้อมกันค่ะ January, January, the first month in this year นะคะเป็นเดือนแรก the first month of the year เป็นเดือนแรกของปีนะคะเป็นเดือนแรกก็คือเดือนที่หนึ่งนั่นเองนะคะก็เป็น January นะคะเป็น it's January นะคะ it ตัวนี้แทนคำว่าอะไร it ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า is is ตัวนี้ย่อมาจากคำว่า it is นะคะ it is นะคะ it is it ตัวนี้แทนอะไรหมายถึงอะไร it ตัวนี้แทนคำว่าอะไร month ถูกต้อง this month คือเดือนเดือนนี้นั่นเองนะ it ตัวนี้เป็น noun or pronoun? Noun or pronoun? It ตัวนี้เป็น noun or pronoun? It ตัวนี้เป็น noun or pronoun? Pronouns นะคะเป็น pronouns. Month เป็น noun หรือ pronouns? Month, month เป็น noun หรือ pronouns? เป็น nouns ถูกต้อง month เป็น nouns เดือนไง เป็น noun เป็นคำนาม ส่วน it ตัวนี้เป็น pronouns แทนคำว่า this month นะคะ คือเดือนนี้นั่นเองนะคะค่อยๆเรียนไป ต่อไปค่ะ What is this year? Year, Y E A R, year, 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 Y E A R, year แปลว่าอะไรคะ ปี This year, T H I S ปีนี้คือปีอะไร 2012 นะคะ It's 2012 นะคะ ดูสไลด์ It's 2012 It's ตัวนี้ย่อมาจาก it อะไรคะ It is นะคะ It ตัวนี้เป็น pronoun หรือเป็น nouns pronouns แทนคำว่า month เหรอคะตัวนี้ month เหรอคะข้อนี้ this อะไร this year ออกเสียงพร้อมกัน year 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 this year this year this year this แปลว่านี้ this year ก็คือปีนี้ เพราะฉะนั้น is ตัวนี้แทนคำว่า year หรือ this year ปีนี้คือปีอะไร 2012 นะคะ 2012 2000 ก็คือ 2,000 12 ก็คือ 12 นะคะเอาต่อเลยค่ะ What's the date today? What's the date today หรือ What is the date today? วันนี้วันที่เท่าไหร่บอกครูสิ เท่าไหร่คะ The first, the second, the third, the fourth, the fifth, the sixth, the 12 เก่งมาก the 12th, the 12th ลงเสียง th ด้วย the 12th ลงเสียง th ข้างหลัง the 12th นะคะ ก็เป็น January the 12th 2012 วันนี้วันที่ 12 แล้วก็ปี 12 เช่นเดียวกันนะ 12 นะวันที่ก็ 12 ปีก็ทำไมคะ 12 นะคะ January the 12th 2012 นะคะ 2012 นะคะ ก็วันที่ 12 เดือนมกราคมคริสตศักราช 2012 นั่นเอง ถ้าตรงพุทธศักราชก็ 2555 เก่งมาก ต่อไปค่ะทบทวน สวัสดีตอนเช้าภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ถูกต้อง Good morning ออกเสียงพร้อมกัน Good morning ต่อไปสวัสดีตอนบ่าย Good afternoon, good afternoon good afternoon นะคะ ต่อไปสวัสดีตอนเย็นถึงตอนกลางคืน Good evening, good evening, good evening ต่อไปค่ะ Good night, good night, good night ต่อไปค่ะ ลาก่อน Goodbye ว่าไง Goodbye คุยกันอยู่เดี๋ยวเย็นเราเลิกเรียนแล้วก็ไปไงคะ Goodbye หรือ bye bye ก็คือลาก่อนนั่นเองนะคะ ลาจากกันแล้วก็พบกันใหม่ See you later, see you tomorrow, see you next week, see you ก็แล้วแต่นะคะ จะพบกันเมื่อไหร่ก็ว่าไปนะคะ Goodbye คือลาก่อน ต่อไป Thank you, Thank you คืออะไร Thank you, thank you so much, thank you very much นะคะ Thank ก็คือขอบคุณนั่นเองนะคะมารยาทนะคะเมื่อเราคุยกันจบแล้ว หรือว่าเรารับของเข้ามาให้ของเข้าไปแล้วก็ thank you ขอบคุณซึ่งกันและกันนะคะเอาละค่ะ วันนี้เราก็จะเรียนต่อในเรื่องของ shopping ออกเสียงพร้อมกัน shopping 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 in Thailand. Shopping, what does it mean, shopping? Shopping หมายถึงอะไรไปซื้อของ Shopping in Thailand. The last Tuesday เมื่อวันอังคารสุดท้ายที่นักเรียนเรียนมาคุณครูวนิดาสอนใช่ไหม Shopping Golden นะคะ Shopping Golden Place ใช่ไหมคะI go เอา you go shopping at Golden Place นะคะ Golden Place นะคะคราวที่แล้ววันอังคารไปช้อปปิ้งที่ Golden Place ใช่ไหมวันนี้ดูค่ะ